โรคซึมเศร้าเนี่ยบางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่สำหรับบางคนเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้ชีวิตที่สว่างๆกลับมืดลงได้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า Reasons to Stay Alive เขียนโดย Matt Haig เขาบอกว่าอยากให้ชวนมาฟังครับว่าเหตุผลที่เราควรใช้ชีวิตต่อ คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดาเป็นวันที่มีพลังได้ เหตุผลที่1ครับ ความเจ็บปวดไม่ใช่ภาพรวมของชีวิต ช่วงที่แมทเนี่ยป่วยเป็นภาวะซึมเศร้า เขารู้สึกว่าเหมือนโลกทั้งใบเนี่ยมันมืดลง แต่พอเวลาผ่านไป เขาเริ่มมองเห็นว่าความเจ็บปวดตอนนั้นน่ะมันจริงนะครับ แต่มันไม่ได้ถาวร หนังสือเลยบอกว่าความรู้สึกวันนี้ไม่ใช่คำพยากรณ์ชีวิตเราในวันข้างหน้า เหตุผลข้อที่2ครับ อย่าเชื่อทุกอย่างที่สมองบอกในวันที่เราอ่อนล้า เวลาคนเราผิดหวัง เหนื่อยหรือเจ็บปวดเนี่ย สมองจะเริ่มเล่นงานเราครับ ทำให้คิดว่าคนอื่นดีกว่าเราทั้งนั้น เราหมดคุณค่าในตัวเองแล้ว อนาคตไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นได้แน่ๆ แต่แมทบอกว่าเสียงเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราเลย มันคือเสียงของความเครียด ความซึมเศร้าและความกลัว และมันโกหกเราเก่งมากๆครับ เหตุผลข้อที่3 สิ่งเล็กๆทำให้เรากลับมายืนได้อีกครั้ง หลายคนคิดว่าเราต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ถึงจะดีขึ้น แต่หนังสือเนี้ยพิสูจน์แล้วนะครับว่าแมทเนี่ยใช้วิธีง่ายๆครับ เดินออกจากบ้านเพียง 5 นาที ฟังเพลงเก่าๆที่ให้ความรู้สึกดี มองท้องฟ้าบ้าง เขียนความคิดที่มันค้างๆเนี่ยที่อยู่ในใจหรืออยู่ในสมองเนี่ยออกมา อาบน้ำอุ่นบ่อยๆครับ หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ เมื่อเราทำทุกอย่างค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันเหมือนเก็บเศษแสงในวันที่มืดมิดนะครับ จนในที่สุดมันจะสว่างให้พอเห็นทางเดินต่อไปได้ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องแข็งแรงเพื่อจะเริ่มต้น แต่การเริ่มต้นเนี่ยจะทำให้คุณแข็งแรงขึ้นเอง เหตุผลข้อสุดท้ายครับ ข้อที่4 ชีวิตเต็มไปด้วยเหตุผลที่ให้เราอยู่ต่อ แม้ตอนนี้เราจะยังมองไม่เห็นมัน แมทบอกว่าผ่านช่วงที่ยากที่สุดมาได้เนี่ย เขาเห็นเหตุผลในการอยู่ต่อนะครับ มันง่ายๆเลย เพื่อคนที่เรารัก เพื่อหนังสือดีๆสักเล่ม เพื่อเพลงที่ทำให้เราอุ่นใจ แสงแดดในตอนเช้า หรือพบกับรอยยิ้มของใครบางคน หรือแค่การดื่มกาแฟแก้วเดิมในร้านประจำ สิ่งเล็กๆเหล่านี้รวมกันทำให้เรารู้ว่าโลกไม่ได้ว่างเปล่า และยังมีเรื่องดีๆรออยู่ข้างหน้า แม้วันนี้เราอาจยังไม่เห็นมันชัดเจนครับ